กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทพ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเวลาที่เราอยู่ในอารมณ์ต่างๆกันหรือว่าสภาพร่างกายที่แตกต่างกันไปเนี่ยเรามักจะมีความอยากอาหารแบบมากๆชนิดที่เขาเรียกกันว่าโหย
ใช่เลย
อาจารย์เคยเป็นไหมฮะ
เป็นเลยค่ะ
เวลาทำงานหนักๆเยอะๆแล้วมันรู้สึกโอ้โหอ่อนเพลียมากเนี่ยเรามักจะโหยรสชาติบางรสชาตินะครับแล้วแต่คนแต่ที่เขาโหยๆกันมากๆเนี่ยจะเป็นโหยหวาน มันมีรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าได้ความหวานเข้าไปเนี่ยชีวิตมันจะชุ่มชื่นขึ้นพละกำลังมันจะขึ้นแล้วมันจะไม่ได้ขึ้นปรูดปราดด้วยนะมันจะเหมือนกับว่าค่อยๆค่อยๆมีแรงขึ้นซึ่งอันนี้มันเป็นเฉพาะแค่ความรู้สึกหรือมันเป็นจริงๆกับภาวะร่างกายเลยอาจารย์
มันรู้สึกจริงๆนะ
ฮะ
คือหรือมันอาจจะเป็นอุปทานเราก็ไม่รู้
มันน่าจะได้พลังงาน
ใช
จากความห่วาน
อะฮะ
มันจะค่อยๆแบบว่าดึงสารความสุข <laughs> เพิ่มเติมขึ้นมา กับมีบางคนที่โหยความสดชื่นถ้าโหยความสดชื่นเนี่ยจะเป็นรสชาติอะไรฮะ
อืม คืออย่างงี้มันมีแบบหลายๆแบบ อย่างเช่น
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่สบาย
ครับ
เราป่วยอยู่เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าปากมันขม
ฮะ
นะ โอ๊ยไม่รู้จะกินอะไรดี อันนี้ความรู้สึกที่อยากคืออยากเผ็ด
อืม
นะคะ ถ้าอย่างเมื่อกี้ที่คุณโกมุทบอกความสดชื่นเนี่ยบอกโอ๊ยมันไอความสดชื่นมันไม่เชิงสดชื่นแต่มันเหมือนกับ เราผะอืดผะอมอ่ะ
อืมครับ
มันเหนื่อยมันผะอืดผะอมมันไม่อยากกินอันนี้อยากกินเปรี้ยว
จะสังเกตว่าพวกรสชาติต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะไปดึงความอยากอาหารกลับคืนมาเพราะเวลาเกิดความรู้สึกอะไรแบบนี้ไม่ค่อยอยากอาหารโหยมากเหนื่อยมากไม่อยากกินอะไรถ้าได้กินหวานจะอยากกินอย่างอื่น
นะ ใช่ค่ะ จะมีความรู้สึกเออเหมือนกับ
เหมือนกัน
ก็บอกเติมน้ำตาลในเส้นเลือด
หิวละ <laughs> แล้วหิวขึ้นมาหรืออย่างที่อาจารย์บอกว่าปากขมขึ้นมาเนี่ยแล้วก็พอได้กินอะไรเผ็ดๆเข้าไปเนี่ยมันไปดึงความอยากอาหารแล้วมันก็เลยอยากกินรสชาตินั้นรสชาตินี้มาเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากเผ็ด
<laughs> แล้วก็หิว อืม
หรืออย่างความรู้สึกที่บอกว่าสดชื่นอยากได้เปรี้ยวผะอืดผะอมแล้วอยากได้เปรี้ยวพอหายผะอืดผะอมขึ้นมาปุ๊บก็อยากกินอาหารขึ้นไป
ใช่
<laughs> ซึ่งคราวนี้ก็เป็นรสชาติอื่นๆตามมานั่นหมายความว่าการกระตุ้นต่อมรับรสของเราเนี่ยมันใช้รสชาติใดรสชาติหนึ่งตามที่เราคุ้นชินหรือตามที่เราอยากได้ก็ได้อยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งนั่นน่าจะเป็นความมหัศจรรย์ของการปรุงอาหารของไทยเราที่เราสร้างความคุ้นชินให้คนจนกระทั่งสามารถจะเกลี้ยกล่อมตัวเอง
อืม
<laughs> ให้เกิดความรู้สึกใดรู้สึกหนึ่งแล้วก็ทำให้เกิดความอยากอาหารเพราะความอยากอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ค่ะ
เราต้องอยากที่จะรับประทานอาหารเราจึงจะรับประทานอาหารกันได้อย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ได้ปริมาณมากเพียงพอที่จะไปดูแลซ่อมแซมส่วนสึกหรอหรือว่าไปช่วยในการเจริญเติบโตในร่างกายของเราได้นะฮะ
ใช่ แล้วก็มันเป็นความชาญฉลาดของภูมิปัญญาของคนไทยเราที่ทำให้อาหารไทยเรามีรสชาติที่หลากหลาย
ใช่ครับใช
ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยก็จะไม่มีรสชาติแบบเรา
่ ครับ
เรากินไปหมดเลยทุกชนิด ไม่ว่าจะเปรี้ยวจะหวานจะมันจะเค็มจะเผ็ดจะขม
ฮะ
จะจืดจะฝาด
อา
มันก็ทุกอย่างเนี่ยช่วยกระตุ้นความอยากได้หมดเลย
ใช่ครับแล้วก็รสจืดรสฝาดเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเกิดความอร่อยได้เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้กินอย่างเดียวมันมักจะไปถูกกินร่วมกับอย่างอื่นแล้วมันจะไปส่งเสริมกันนะครับส่งเสริมจริงๆนะเพราะว่าบางครั้งอย่างเราเคยพูดถึงเรื่องของ
ใช่
น้ำปลาดองพริกเนี่ยครับ
ค่ะ
ใครจะไปคิดคือน้ำปลาเนี่ยกินอย่างเดียวเค็มมาก <laughs> หรือพริกกินอย่างเดียวนี่เผ็ดมาก
เผ็ดเออ
แต่การเอาน้ำปลามาดองตัวพริกขี้หนูเนี่ยมันทำให้พริกลดความเผ็ดแล้วน้ำปลาก็ดันลดความหวานลงไปซะอีก
ใช
นะครับไม่น่าเชื่อเป็นความมหัศจรรย์มากๆแล้วเวลาที่กินน้ำปลาที่มันแช่อยู่ในเออไม่ใช่กินพริกที่มันแช่ในน้ำปลาเนี่ยตัว
่ พริกมันน่ากิน
น้ำปลาที่ซึมเข้าไปนะครับรสความเค็มมันจะแบบนัวๆไปกับเผ็ด
หนู
<laughs> ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะครับ
อร่อยมาก ก็เหมือนอย่างสมมุติว่าตอนนี้คุณผู้ฟังไปตามร้านที่ขายข้าวหน้าเป็ด
ครับ
มันจะมีซีอิ๊วที่หั่นพริกชี้ฟ้าอันโตๆเนี่ย
อาใช่
เออ ทุกคนก็นั่ง
จ้วงจากไอ้พริกเนี่ย <chuckles> จริงครับจริงครับ
จ้วงแต่พริกก็มากินจนหมด มันเป็นรสชาติของพริกที่ถูกซึมซาบความเปรี้ยวความเค็มจากตัวน้ำดอง
ของตัวน้ำซีอิ๊วน้ำดองนั้นใช่ครับใช่โอ้อาจารย์พูดแบบนี้ผมนึกไปถึงนี่เลยครับมันจะมีร้านคือร้านประเภทนี้ร้านที่ขายของแบบนี้เลยเนี่ยมันจะมีเจ้าดังมากๆอยู่ในใจกลางกรุงเทพอยู่นะครับคือข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เออ อืม
แล้วร้านดังมากๆที่ว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเข้าไปนะครับเขาจะมีชามอ่างของตัวพริกที่ว่าเนี่ยเป็นพริกสดเนี่ย แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆน่ะ
อ่า
ให้คุณจ้วงเข้าไปเถอะคุณอยากจ้วงแค่ไหนก็จ้วงเข้าไปเพราะเขารู้ว่านี่คือจุดขายของเขาเพราะมันไปช่วยทำให้ทั้งตัดรสชาติด้วยทั้งเพิ่มเติมเสริมใช่ครับความจุด
แก้เลี่ยน เออแล้วก็ทำให้แบบ
ต่อมรับรส
มันทำให้มันกลมกล่อมขึ้นโดยอัตโนมัติ
ใช่ ในขณะที่ร้านข้าวมันไก่เจ้าดังอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นไปอยู่ในอีกที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีไอ้ส่วนที่ใช้เพิ่มเติมรสชาติเนี่ยคือน้ำจิ้มของเขาที่มี ไอ้
ขิง
ขิงกับพริก
อืม
เขาก็จะมีขิงปริมาณมหาศาลและพริกปริมาณมหาศาลให้คุณจ้วงเอาตามใจ
กระเทียมด้วยกระเทียมสับ
กับ แล้วก็ตัว
โดนน้ำจิ้มที่
น้ำจิ้มก็อีกปริมาณมหาศาลคือคุณอยากผสมแค่ไหนเอาเลย
อยาก ผสมอะไรเลย
เพราะ
ชอบอะไรเยอะใส่ไป
พวกนี้คือสิ่งที่เราพูดถึงตอนต้นว่ามันกระตุ้นความอยากอาหารอย่างไม่น่าเชื่อขิงก็เผ็ด
ใช่
เผ็ดด้วยปลาด้วยมีความขมหน่อยๆ
ค่ะ เออ
พริกก็เผ็ด
เออ
ทำไมกินด้วยกันแล้วมันช่างอร่อยอร่อยเหลือเกินทำให้เราแบบว่าโอ้โหกินคือไก่นี่แบบว่าสั่งทีเดียวแต่อีพริกนี่จ้วงแล้วจ้วงอีกขิงนี่จ้วงแล้วจนนะแทบจะชีวิตมาเพื่อจะกินข้าวมันกับน้ำจิ้มอะ
ค่ะ
แบบนี้เลยทีเดียวนะซึ่งอันนี้การส่งเสริมกันของรสชาติต่างๆนานาแบบนี้มีทั้งในอาหารคาวและอาหารหวาน
ใช่ค่ะ
อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
ใช่
อาหารหวานที่วันนี้เราจะพูดคุยถึงกันนะครับ มันจะเอาความหวานมาเติมความหวานแล้ว
อืม
ดันเป็นรสชาติที่อร่อยซะด้วย
ใช่
<laughs> วันนี้เป็นเมนูอะไรครับอาจารย์ครับ
เมนูที่เราจะชวนคุณผู้ฟังมาทำขาย คือข้าวเหนียวตัดค่ะ
แค่พูดก็รู้สึกอร่อยอร่อยแล้วอันนี้คือที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่ามันเอาความหวานมาชูความหวานเพราะว่ามันเป็นหวานที่แตกต่าง
ค่ะ
หวานหนึ่งเนี่ยหวานอยู่ในเนื้อขนมอีกหวานหนึ่งเนี่ยไปหวานอยู่ในหน้าที่ใช้ราดเป็นส่วนองค์ประกอบนะครับแต่ว่าพอกินด้วยกันแล้วอะทำไมมันช่างอร่อยขนาดนี้
ส่วนประกอบอืม
<laughs> ก็ไม่รู้ไม่ทราบเดี๋ยวนี้เขายังมีทำกินทำขายกันไหมอาจารย์
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับหาค่อนข้างยากสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยู่ในแถบถิ่นที่ไม่มีใครรู้จักเลยในตัวนี้เดี๋ยวก็ลองฟังสิ่งที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังแล้วจะได้รู้ว่าที่มาของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่
ใช่ไม่ค่อยเจอแล้วก็หาน้อยมากค่ะ
ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับอันนี้อยู่มานานแล้วทีเดียว
ค่ะ
ครับ
ตำรับข้าวเหนียวตัดที่จะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังวันนี้นะคะ
ครับ
มาจากหนังสือตำรับสายเยาวภา
อืม
อีกแล้วนะคะเพราะว่า
ก็มีมาเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะนั้นมีเมนูที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
และเมนูนี้เนี่ยเขาบอกว่าตามตำราแล้วข้าวเหนียวตัดนี่ก็คือเป็นข้าวเหนียวที่มีการปรุงมาเป็นเวลาช้านานแล้ว
ครับ
ทีนี้เทคนิคเนี่ยของแต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ครับ
นะคะวันนี้จะมาชวนกันทำ
อืม
ข้าวเหนียวตัดในตำรับที่ถูกบันทึกไว้ในตำราเล่มนี้นะคะ
ครับ
เครื่องปรุ
ครับ
งก็คือตามสูตรหรือตาม pattern ของอาหารขนมไทยเราเลยแป้งกะทิน้ำตาล
อ๋อ ครับ
ตาม pattern
ฮะ
แต่แป้งของเราในที่นี่คือข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนะครับ
ค่ะ ข้าวเหนียวไม่ใช่แป้งข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวเลย
คือแป้งของเราเนี่ยคือแป้งที่ทำมาจากข้าวเหนียว
ข้าวเป็น ข้าวเหนียว
ครับ
เราก็จะใช้ข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ1ถ้วย
ครับ
มะพร้าวอีกมะพร้าวขูด
ครับ
อีก1ถ้วย
ครับ
แป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะพูนพูน ถั่วลิสงโทษค่ะถั่วดำดิบ2ช้อนโต๊ะพูน น้ำดอกไม้สดเยอะๆน้ำตาลทรายขาวแล้วก็เกลือป่น
อืม อืม
นะคะ วิธีการทำด้วยความที่เราต้องทำข้าวเหนียว ทำให้ข้าวเหนียวมันสุก
ครับ
นะคะเราก็จะต้องแช่เขาก่อนเพื่อให้ข้าวเหนียวมันพองแล้วก็นุ่ม
ครับ ครับ
การแช่ข้าวเหนียวอันนี้เราจะใช้น้ำดอกไม้น้ำลอยดอกไม้
ครับ
มาแช่เพื่อให้กลิ่นของน้ำลอยดอกไม้เนี่ยเข้าไป
ครับ ซึมเข้าไปด้วยอืม
ในข้าวเหนียว
ครับ
นะคะ ระหว่างที่เราแช่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ยจะต้องแช่ไว้อย่างน้อย6ชั่วโมง
โอ้นานเลย
ค่ะระหว่างที่เราแช่ข้าวเหนียวเราก็เตรียมอย่างอื่นไปนะคะ
ครับ
โดยเริ่มต้นจากการล้างถั่วดำ ให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงกระทะคั่วพอสุก
คั่วตั้งแต่ตอนยังดิบอยู่
ยังดิบอยู่ค่ะ
ครับ
การคั่วเนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยมีความหอม
ใช่ครับ
นะคะจากนั้นก็เอาลงไปต้ม
ครับ
ให้สุกอีกครั้งหนึ่งให้การเมื่อกี้มันก็เกือบสุกแล้วนะคะ
ครับ ฮะ
แต่ไปลงไปต้มเนี่ยจะทำให้ ถั่วดำเนี่ยมันนุ่ม
คือไม่ต้องคั่วจนกระทั่งโอ้โฮคั่วจนมั่นใจว่ามันจะสุกแล้วไม่จำเป็นเพราะเดี๋ยวมันจะโดนต้มอยู่แล้วนั้นจริงๆตอนคั่วเนี่ยคั่วเอาหอม
ใช่ค่ะ คั่วหอมค่ะ
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาส่งขึ้นพักเอาไว้
ครับ พักไว้ก่อนครับ
ค่ะต่อมาเราก็มาคั้นกะทิกัน
ครับ
โดยใช้หัวกะทิ1ถ้วย
ครับ
กลางอีก1ถ้วยหางอีก1ถ้วย
นั่นก็คือคั้นกัน3น้ำนั่นเองนะครับน้ำแรกสุดเนี่ยก็แยกไว้ถ้วยหนึ่งน้ำ2ถ้วยหนึ่งน้ำ3ถ้วยหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ โดยใช้น้ำดอกไม้สดอีกเนี่ยแหละ
ครับ
น้ำลอยดอกไม้เนี่ยมาคั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นนอกจากจะเป็นความมันแล้วมันยังมีความหอมด้วยสำหรับกะทินะคะ
อืม ครับ
ต่อมาก็เอากะทิเนี่ยแหละค่ะมาปรุงรสตามชอบโดยใส่เกลือกับน้ำตาล
ทีนี้อันนี้คือการปรุงทั้ง3แบบเลยคือหัวกลางหางหรือว่าปรุงเฉพาะ
ค่ะ ปรุงทั้ง 3แบบ
ปรุงทั้ง3 แบบ
โดยเราอาจจะใช้หัวกับกลางเนี่ยรวมกันได้
ครับ
นะคะใส่ภาชนะแล้วก็ปรุงรส
ครับ
ให้มีความเข้มข้นเรานึกถึงว่าถ้าสมมุติเราจะมีกะทิที่มีรสชาติจัดนิดนึงในการราดตัวข้าวเหนียว
อืม
ให้รสชาติเป็นยังไง
ครับ
นะคะก็จะต้องมีรสจัดกว่า
ครับ
ส่วนที่2คือตัวหางกะทินี้เราจะต้องมาใช้เป็นน้ำที่หุงข้าวเหนียว
อืมครับ
เราต้องตีความว่ามันเอามาหุงข้าวเหนียวเหมือนเราหุงข้าวเจ้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
นั้นเราก็จะใส่ข้าวเหนียวใส่น้ำให้กะทิหางกะทิเนี่ยลงไป
ครับ
ถ้าเราต้องการให้ข้าวเหนียวมีรสชาติแค่ไหน
ครับ
เราก็ปรุงรสให้เป็นแบบนั้น
ครับ
นะคะ
ครับ
จากนั้นพอข้าวเหนียวใช้ได้ดีแช่จนกระทั่งใช้ได้ดีแล้วเราก็ตั้งไฟ
ครับ
ตั้งกระทะนึ่ง
ครับ ครับ
ให้น้ำเดือดเอาข้าวเหนียวเนี่ยนะคะใส่ลงไปในถาด
ครับ อืม
แล้วก็เทด้วยหางกะทิที่เราปรุงรสแล้ว
ครับ
ลงไป
ครับ
นะ ที่เรากะไว้ให้พอท่วมคือเหมือนกับเราหุงข้าวเหนียวให้สุกอะ
ครับ
ถ้าจะเทียบปริมาณง่ายๆก็คือว่า ข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยสมมุติว่าพองแล้วนี่เมื่อกี้ดิบมาหนึ่งถ้วยใช่ไหมคะพอพองแล้วมันอาจจะเยอะกว่า
ฮะ ครับ ครับ
นะคะถ้าข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยกว่าๆจะใช้กะทิแค่ถ้วยเดียว
ครับ อ่า
อันนี้คือเขาก็เทียบปริมาณมาให้แล้วว่าหางกะทิแค่หนึ่งถ้วย
เรียบร้อยแล้วเลย ซึ่งที่เอามาใส่ถาดแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปแล้วตัวน้ำกะทิที่ไปอยู่ในข้าวเหนียวเนี่ยให้พอท่วมตามปริมาณแล้วเนี่ยการหุงสุกคราวนี้ใช้วิธีการนึ่ง
นะคะ นึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการเทน้ำ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องดง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการนึ่งพอสุกปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับการหุงข้าวเหนียวแบบไม่ได้หุงด้วย
ไม่รินน้ำ
โดยใช้หวด
ฮะ
นะคะ
ไม่ใช่หวดใช่ครับ
เป็นการหุงแบบข้าว
ฮะ
ข้าวที่เอาใส่น้ำแล้วก็นึ่งเพราะนั้นข้าวเหนียวเนี่ย มันจะมีลักษณะยังเป็นเม็ดแต่มันจะเหมือนข้าวเหนียวแฉะ
ครับ
นะคะ
เพราะโอ้น้ำท่วมขนาดนั้น
ตาม
แล้วมันก็โดนแช่มาตั้ง5-6 ชั่วโมง
<laughs> ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันคือ texture ที่ถูกต้องของตัวข้าวเหนียวตัดต้องเป็นแบบนี้คือไอ้ตัวข้าวเหนียวที่หุงสุกแล้วเนี่ยมันจะออกแนวแฉะๆนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่พอเย็นแล้วมันจะแน่นเนื้อมันจะแน่นเป็นก้อน
นะครับ อ่า
ต้องทิ้งให้เย็นนะคะ
ครับ ครับ
จากนั้น หัวกะทิที่เราปรุงรสไว้เมื่อกี้
อ่า ครับ
ให้ละลายแป้งข้าวเจ้า
ครับ
หนึ่งถ้วยหนึ่งช้อนพูน
หนึ่งช้อนครับ
นะคะละลายกับตัวกะทิเนี่ยค่ะคนให้ละลายเข้าด้วยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เทราดลงไปบนข้าวเหนียวที่นึ่งสุกเมื่อกี้
ที่สุกแล้ว
พร้อมทั้งถั่วดำที่เราต้ม
ครับ
โรยลงไปข้างหน้าด้วย
ครับ
แล้วก็นึ่งต่ออีก ประมาณ10นาที
อันนี้คือเสร็จสรรพเรียบร้อย
เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นอันได้ข้าวเหนียวตัดหนึ่งถาด
อันนี้ ยังไม่ตัดเพราะว่า
เออ
ถ้าจะตัดเนี่ยต้องเอามากิน
อ่า
<laughs> อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับเพราะว่าถูกบันทึกเอาไว้ในตำรับสายยอผาด้วย
ค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ทีนี้วิธีการคือเดิมเลยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้เอาข้าวเหนียวเนี่ยมาใส่กระทงใบตอง
ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่หน้าเนี่ยมันคือกะทิแล้วก็ใส่แป้งไปนิดเดียว
ครับ
มันก็จะค่อนข้างนิ่ม
ครับ
นั้นกระทงของคุณเนี่ยจะต้องทำให้ดี
ครับ
มิฉะนั้นหน้าของคุณจะถูกกะทิ
มันจะหกมันจะเลอะ
มันไหลหายไปหมด
ไหลครับครับซึ่งการจะใส่มาในกระทงได้คือต้องใช้วัสดุไปตัดข้าวเหนียวให้เป็นชิ้นนะครับมันจึงเป็นที่มาของคำว่าข้าวเหนียวตัดนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ในปัจจุบันถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟัง จะใส่ในแพ็กเกจที่จะเอามาขาย
ครับ
เราก็ควรที่จะ เพิ่ม อาจจะเพิ่มนะคะแป้งข้าวเจ้าที่ใส่กับกะทิข้างหน้า
อ๋อเพื่อให้มันจับตัวกัน
ให้มันมี
ไม่ไหลไม่เลอะไม่เทครับครับ
จับตัวใช่ค่ะให้มันจับตัวมากยิ่งขึ้น
ครับ
โดยเพิ่มแป้งเข้าไปอีก ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
ก็คือจากช้อนครึ่งเป็น2ช้อนไป
ค่ะ
นะครับมันก็ขึ้นเหมือนกับเป็นขึ้นชั้นขนมไอ้ตะโก้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้แข็งแต่มันยังมีความเป็นเหลวๆมากกว่านะคะ
แบบนั้น ครับ ครับทีนี้ผมเคยเห็นว่าการเอาถั่ว ดำแปะเอาไว้เนี่ยคือถ้าเป็นข้าวเหนียวตัดที่เขาทำขายกันเนี่ยคือเขาตัด เป็นชิ้นเท่าๆกันแล้วในแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะถูกข้าวเหนียวดำวางอยู่หนึ่ง <chuckles> หนึ่ง
1 เม็ด
เม็ดหนึ่งเม็ดใช่ครับอันนั้นคือเขาต้องไปตัดก่อนหรือไงหรือว่าเขา
แต่เดิมเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ตัดก่อนนะคะคือ
ฮะ
โรยไปเลยค่ะ
โรยไปเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งชิ้นมันอาจจะได้มากกว่า1เม็ดก็ได้
ถูกต้องค่ะ
แบบนี้นะครับในกรณีเราทำขายอาจารย์นอกจาก ตัวถั่วดำแล้วเนี่ยเราแอบมีอะไรโรยเพิ่มเติมได้บ้างไหมฮะ
ข้าวเหนียวตัดเนี่ย ด้วยความที่มันมีความหอมมันเหมือนกับกินข้าวเหนียวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเราเติมของหวาน มันจะช่วยทำให้ชูรสมากยิ่งขึ้น
เพราะตอนนี้มันมีหวานมันเค็มแต่ว่าหวานเนี่ยน้อยนะครับเค็มก็ยิ่งน้อยกว่าหวานอีกแต่มันจะเน้นความมัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันทั้งข้าวเหนียวด้วยมันทั้งตัวหน้าที่เป็นกะทิที่ราดด้วย
ใช่ ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นนะคะว่าที่มีการเอาทองหยอด
ครับ
มาแปะข้างหน้า ทองหยอดเป็นขนมหวานที่มาช่วยกินคู่กับข้าวเหนียวเรานึกถึงว่าเรากินข้าวเหนียวหน้าสังขยา
อืม ครับ
ทีนี้อันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ฟังสามารถที่จะ create หลังจากที่ เราตัดเป็นชิ้นๆๆเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รู้แล้วว่าเราควรจะวางจุดไหน
ครับ ครับ
อาจจะโรยฝอยทองหรืออาจจะใช้ทองหยอด
อืม ครับ
หรืออาจจะทำ ที่เราเรียกว่าไข่แมงดาที่เป็นเม็ดเล็กๆๆๆสีเหลืองๆหวานๆ
ทำจาก
ทำจากไข่
ไข่ครับก็คือลักษณะเหมือนทองหยอดจะเป็นแทนที่จะหยอดเป็นหยดน้ำก็หยอดเป็นเม็ดจิ๋วๆยากไหมอาจารย์หยอดเป็นเม็ดเงี้ย
นะคะ เป็นเม็ดเล็ก ค่ะ ค่ะซึ่งตัวเม็ดจิ๋วเนี่ยจะง่ายกว่าทำทองหยอดอีก
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือใส่กรวยแล้วทำยังไงมันถึงเป็นเม็ดนะอาจารย์
หยดลงไปในน้ำเชื่อมที่เดือด
น้ำเชื่อมครับ
นะคะความเข้มข้นของน้ำเชื่อมต้องมีความเข้มข้นระดับหนึ่งเหมือนกับทำทองหยอดเลย
อืม
ทองหยอดเนี่ยก็คือใช้ไข่ผสมกับแป้ง
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นแป้งทองหยอดคือแป้งมันเป็นแป้งที่ผสมแป้งหลายๆตัวแล้วก็อบควันเทียนมาให้เรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีขายโดยทั่วไป
ค่ะ มีขายโดยทั่วไปนะคะแล้วก็แป้งทองหยอดเนี่ยมาคนกับ
ครับ ไข่
ไข่
ครับ
นะคะแล้วก็หยอดลงไปในน้ำเชื่อม
ได้เลย
ได้เลยนะคะแต่ถ้าสมมุติเป็นไข่แมงดาเราก็จะใช้ไข่เนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ
เอาแต่ไข่แดงมาเมื่อกี้ก็
ครับ
ทองหยอดก็ไข่แดงอย่างเดียวเหมือนกัน
แต่อันนั้นต้องผสมแป้ง
นะคะ ผสมแป้ง
แต่ถ้าเป็นไข่แมงดา
ถ้าเป็นไข่แมงดาก็คือไม่ต้องผสมเอาแต่ไข่เนี่ยนะคะค่ะกรองขึ้นมานะคะ
ไข่แดงอย่างเดียวเลยอืม ครับ
แล้วก็ใช้วิธีหยดใช้กรวยเป็นกรวยใบตองหรือกรวยฝอยทองก็ได้ให้มันหยดเป็นเม็ดๆนะคะหยดแล้วก็นิ้วปิดให้มันคือถ้าเป็นฝอยทองเนี่ยเราจะปล่อยให้มันออกมาเป็นสาย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่อันนี้เราปล่อยให้มันหยดเป็นหยดหยด
ครับ
ก็หยดมาทีละเม็ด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 มันก็จะออกมาเป็นแบบไข่แมงดา
อืม ครับ
ซึ่งเอาตัวไข่แมงดาเนี่ยก็เอามา top ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งความหวานด้วยแล้วก็ทั้งสีสันด้วยเพราะตอนนี้ตัวข้าวเหนียวของเราเนี่ยมันก็จะขาวแล้วก็มีดำด้วยตัวถั่วดำ1เม็ดถ้ามีสีเหลืองเพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ในกรณีทำขายของเราเนี่ยเป็นแบบนี้คือ1คือเพิ่มเติมในเรื่องของแพ็กเกจนะฮะ
ถั่วดำค่ะ ค่ะ
2ก็คือในส่วนของตัวท็อปปิ้งด้านหน้า
ถั่วท็อปค่ะ
มีอะไรเป็นคำแนะนำอยู่ไหมฮะอาจารย์
อันที่ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้คุณผู้ฟังได้ทำนะคะ ก็คือ การแช่และการคั้นกะทิด้วยน้ำลอยดอกไม้
ครับ
มันจะทำให้ความหอมเนี่ยแทรกซึมไปทุกอนูของขนมชนิดนี้
อืม อันนี้ผมยกมือว่าเดี๋ยวนี้ใครเขายังคั้นเหรออาจารย์เขามีกะทิกล่องขายแล้วอะ
ถ้าเป็นกะทิกล่อง
ครับ
ก็ ให้หยดน้ำดอกไม้กลิ่นสังเคราะห์
อ๋อ
ที่เป็นกลิ่นดอกไม้อย่างเช่นคุณอาจจะหยดกลิ่นมะลิลงไปสักหน่อย
ครับ
เพื่อให้มันมีกลิ่น
ครับ
ในกะทิ
ฮะ
นะคะแล้วก็
มันก็จะไปผสมอยู่ในตัวข้าวเหนียวเพราะฉะนั้นในทุกครั้งของการเปิดดูเปิดชิมการกินเข้าไปการกัดเนี่ยพอมันมีกลิ่นเข้าไปร่วมด้วยแล้วเนี่ยมันเพิ่มความประทับใจเข้าไปจริงๆนะครับน่าจะทำให้ขายคล่องเหมือนกับชื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากนั้นจะอาจจะ create ออกแบบหน้าตาแทนที่ก็คุณผู้ฟังจะแปะมันไปเฉยๆเนี่ย
<laughs> ฮะ ฮะ
ก็ทำออกให้มันเป็นรูปทรงหรือเป็นลวดลายนะคะ
เป็นลวดลายแล้วแต่ เพราะมันมีสีเหลืองกับสีดำอยู่แล้วด้วย
ใช่
นะครับอ้าวทดลองดู
อาจจะแยกสีดำออกก็ได้นะเอาแต่สีเหลือง
ฮะ ฮะ ได้เลยนะครับขอให้ขายคล่องกันทุกท่านนะครับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูนี้ข้าวเหนียวตัดหมดเวลาแล้วครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ